ย้อนกลับไปเมื่อเวลาตีห้าสี่สิบห้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปฏิบัติการเย้ยอำนาจรัฐถูกกำหนดขึ้นที่บริเวณสี่แยกขณะที่รถโตโยต้าเวลไฟสีดำหมายเลขทะเบียนวอแหวนลอลิง แปดเก้า กทม ขับผ่านสี่แยกบางขุนพรหมไปได้ราว ห้าสิบ เมตร รถกระบะสองคันก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับคนร้ายที่นอนราบอยู่ท้ายกระบะ เงยตัวลุกขึ้นมาพร้อมอาวุธสงครามในมือ ในท่านั่งยิงคล้ายคนที่ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดีโดยปากกระบอกปืนอย่างน้อย สองสาม กระบอกพุ่งตรงไปที่รถโตโยต้าเวลไฟ แล้วเสียงกึกก้องกัมปนาทของอาวุธร้าย ก็ดังคำรามขึ้นทียิบจนกล่องรับเสียงของผู้คนที่อยู่รอบบริเวณนั้นราวกับจะดับลง หลังปฏิบัติการเย้ยอำนาจรัฐจบลงเพียงไม่กี่วินาที ปลอกกระสุนปืนอาก้าจำนวน หกสิบสี่ นัดกระสุนปืน เอช เค สิบเจ็ด นัด เอ็ม สิบหก อีก สาม นัด ตกเกลื่อนถนนรวมทั้งกระสุนปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่ถูกยิงพลาดไปตกบนรถเมล์สาย สามสิบ อีกหนึ่งนัด โชคดีที่ระเบิดลูกนั้นไม่ทำงาน ทุกอย่างในบริเวณนั้นเงียบสงัดลงชั่วครู่ หลังจากที่รถกระบะคนร้าย เร่งเครื่องยนต์ไปตามถนนสามเสนมุ่งหน้าไปทางสี่แยกบางลำพูแล้วเงียบหายไป โดยยังไม่มีใครรู้ว่าคนในรถเป็นเช่นไร เพียงเสี้ยวอึดใจหลังจากนั้นปรากฏชายร่างท้วมสูงใหญ่ใส่แว่นตาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวทว่ากลับแดงฉานไปด้วยสีเลือดเปิดประตูเดินลงมาจากรถพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ ว่ากันว่าเขาโทรศัพท์กลับมายังออฟฟิศของสถานีโทรทัศน์ เอ เอส ที วี ด้วยประโยคเพียงสั้นๆว่า พี่ถูกยิง ถูกต้อง เขาคือสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งสื่อในเครือผู้จัดการและสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เอ เอส ที วี อีกทั้งยังสวมหมวกแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ที่ร่วมกันโค่นล้มระบอบทักษิณโดยเขาถูกลอบยิงระหว่างการเดินทางเพื่อไปออกรายการ Good Morning Thailand ในเวลา หกนาฬิกาที่สถานีโทรทัศน์ เอ เอส ที วี ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปเพียงราวหนึ่งกิโลเมตร สนธิลิ้มทองกุลถูกยิงถล่มคมกระสุนฝังในขมับด้านขวาครึ่งเซนติเมตรรวมสี่ชิ้นได้รับบาดเจ็บมีบาดแผลฉีกขาดบริเวณใบหน้าด้านขวายาวสามเซนติเมตรบาดแผลฉีกขาดเล็กน้อยทั่วไปบริเวณข้อมือ และแผลถลอกทั่วไปบริเวณลำตัวแถบด้านขวาถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลวชิระพยาบาลซึ่งแพทย์นำเข้าห้องผ่าตัดเพื่อผ่ากะโหลกศีรษะนำคมกระสุนที่ฝังในออกจนปลอดภัย นอกจากนี้ยังพบว่านายอดุลแดงประดับคนขับรถถูกยิงอาการสาหัสคมกระสุนเจาะเข้าทรวงอกต้นแขนขวาและศีรษะทางคณะแพทย์โรงพยาบาลมิชชั่นได้รักษาด้วยการผ่าตัดสมองทรวงอกและกระดูกต้นแขนขวาโดยแพทย์ได้ผ่าเศษกระสุนทั้งสามจุดคือที่บริเวณสมองและท้ายทอยเนื้อสมองบางส่วนได้รับความเสียหายส่วนนายวายุภักษ์มัตตสินผู้ติดตามได้รับบาดเจ็บถูกกระสุนถากที่ไหล่ซ้ายบาดเจ็บเล็กน้อย ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การกำกับดูแลของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณในขณะนั้นส่งพลตำรวจเอกจงรักจุฑานนท์รองผู้บัญชาการตำรวจซึ่งมีหน้าที่กำกับดูแลกองบัญชาการตำรวจนครบาลโดยตรงลงมาดูแลคดีนี้ และเมื่อพลตำรวจเอกจงรักเรียกเจ้าหน้าที่ประชุมสืบสวนสอบสวนหาตัวคนร้ายที่สน.ชนะสงครามแล้วออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่า ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องส่วนตัวและชู้สาวทิ้ง สร้างความกังขาและระแวงว่าเขาเข้ามารับหน้าที่ตัดตอนคดีนี้หรือไม่ เพราะนายพลคนนี้ถือเป็นไม้เบื่อไม้เมากับกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย โดยเฉพาะนายสนธิลิ้มทองกุลเหยื่อทีมสังหารทว่าในวันรุ่งขึ้นพลตำรวจเอกพัชรวาทกลับมีคำสั่งแบ่งงานรับผิดชอบให้กับรองผู้บัญชาการตำรวจใหม่ทั้งหมด โดยมอบหมายให้คือพลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์รองผู้บัญชาการตำรวจเข้ามารับผิดชอบคดีนี้แทน เมื่อชื่อของพลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์เข้ามารับผิดชอบคดีนี้ผู้ที่เป็นห่วงเป็นใยในตัวสนธิลิ้มทองกุลเริ่มเจิดจรัสขึ้นด้วยฉายานายพลไม้บรรทัดของนายตำรวจผู้นี้แม้แต่ตัวนายสนธิลิ้มทองกุลเองในภายหลังจากที่รักษาตัวหายดีแล้วเมื่อพลตำรวจเอกธานีมาพบยังแสดงความเชื่อมั่นว่านายพลไม้บรรทัดผู้นี้จะสามารถคลี่คลายคดีได้อย่างตรงไปตรงมา หลังจากที่นายพลไม้บรรทัดผู้ไม่เคยมีประวัติจับแพะมาก่อนถูกมอบหมายให้เข้ามากุมบังเหียนในคดีนี้พยานหลักฐานที่มีเริ่มปรากฏชัดขึ้น และในขณะนั้นหลายฝ่ายเชื่อว่า น่าจะสามารถติดตามจับกุมคนร้ายและผู้บงการได้ไม่ยาก เพราะพยานหลักฐานต่างๆที่เชื่อว่าน่าจะนำไปสู่การปิดคดีนั้น มีทั้งพยานบุคคล วัตถุพยานต่างๆ ตั้งแต่วินาทีเกิดเหตุ จนถึงการเข้ามาควบคุมดูแลคดีของพลตำรวจเอกธานี นี่อีกหลายเดือนต่อมาที่เด่นชัดคือพยานบุคคลซึ่งประกอบด้วยคนขับรถ พนักงานเก็บตั๋วขสมก.ประมาณสี่คนยืนยันว่าขณะขับรถตามหลังรถของนายสนธิ ถึงหน้าวัดเอี่ยมวรนุชเห็นรถกระบะไม่ทราบยี่ห้อและรุ่นไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนขับแซงรถคันเกิดเหตุไปจอดอยู่ด้านหน้าจากนั้นคนร้ายที่นั่งกระบะท้ายสองคน ลุกขึ้นนั่ง แล้วใช้อาวุธสงครามยิงใส่รถของนายสนธิ ก่อนที่คนร้ายจะหลบหนีไป พยานเด็กปั๊มที่เห็นเหตุการณ์อีกสองคนชุดสืบสวนยังได้พยานปากสำคัญ ซึ่งเห็นเหตุการณ์อย่างละเอียดตั้งแต่คนร้ายเริ่มลงมือ จนเหตุการณ์ยุติซึ่งคนร้ายได้พยายามสังหารพยานโดยการยิงใส่แต่พยานหลบทัน โดยพยานสำคัญ ได้อยู่ในความคุ้มครองของชุดสืบสวนในเวลาต่อมา พยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี บริเวณแยกบางขุนพรหม ซึ่งใช้ได้บางตัวรวมทั้งกล้องวงจรปิดทั้งหมด สองร้อยหก กล้องในวันเกิดเหตุบริเวณแยกต่างๆตั้งแต่บริเวณทำเนียบรัฐบาล เช่น แยกวังแดง แยกพระบรมรูปทรงม้า รวมทั้งภาพจากกล้องวงจรปิด จากร้านเซเว่นอีเลฟเว่นธนาคารและทางด่วนทุกจุด โดยที่กล้องวงจรปิดสามารถบันทึกรถที่คนร้ายใช้ไว้ได้ โดยภาพทีวีวงจรปิดของปั๊มน้ำมันบางจากสาขาถนนปิ่นเกล้านครชัยศรีขาเข้าพบรถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้สีเปลือกมังคุด หมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอทงหนึ่งสี่เจ็ดสี่ลพบุรีจอดอยู่เวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีต่อมาได้ขับออกไปจากนั้นในเวลาตีห้าสี่สิบห้า เจ้าหน้าที่พบภาพทีวีวงจรปิดจากปั๊มน้ำมันอีกแห่งหนึ่งในถนนสายเดียวกันแต่เป็นเส้นขาออกในเวลาตีห้าสี่สิบสี่ ซึ่งทีมสืบสวนได้จำลองเหตุการณ์ว่า รถยนต์กระบะวีโก้ ได้มาจอดรถที่ปั๊มน้ำมันก่อนที่จะเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ โดยที่รถกระบะมาสด้า ได้ทำการประกบรถของนายสนธิมาจากบ้านพักจากนั้นจึงมาลงมือพร้อมกันก่อนที่จะวิ่งประกบตามกันมาเลี้ยวขวาตรงแยกคอกวัวถนนราชดำเนินนอกก่อนขึ้นสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าออกนอกเมืองไปพร้อมกัน เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแปลกแต่จริง เพราะมีกล้องวงจรปิดถึงสองร้อยหกตัวแต่ไม่สามารถตามจับกุมคนร้ายได้แม้แต่รายเดียว พยานหลักฐานจากอาวุธปืน และกระสุนที่ใช้ก่อเหตุประกอบด้วยปืน เอ็ม สิบหก อาก้า เอช เค เอ็ม สองศูนย์สาม โดยปลอกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก ขนาด ห้าจุดห้าหก มม จำนวน สาม ปลอก ซึ่ง สองในสาม เป็นกระสุนปืนที่ผลิตโดยกรมสรรพาวุธทหารบก มีการตีตราสัญลักษณ์ อาร์ ที เอ ซึ่งย่อมาจาก Royal Thai Army โดยหลักฐานชิ้นนี้พลตำรวจเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ผู้บัญชาการทหารบกในขณะนั้นยอมรับว่าเป็นกระสุนที่มาจากกองพลทหารราบที่ เก้า ซึ่งอยู่ในสายงานบังคับบัญชาของกองทัพภาคที่หนึ่ง แต่เป็นกระสุนที่ใช้ในการฝึกยิงและได้มีการรั่วไหลออกมา แต่หลักฐานอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุนั้นพลตำรวจเอกธานียอมรับว่ายังไม่พบ แต่ก็ไม่มีผลต่อการดำเนินคดี เนื่องจากมีพยานแวดล้อม และหลักฐานอื่นอีก หลักฐานรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุคันแรก รถยนต์กระบะโตโยต้าวีโก้สีเปลือกมังคุด ทะเบียนบใบไม้ทอทง หนึ่งสี่เจ็ดสี่ ลพบุรี ที่ยืนยันแน่นอนว่าเป็นรถที่คนร้ายนำมาก่อเหตุ นอกจากนั้นยังมีหลักฐานการใช้โทรศัพท์มือถือของกลุ่มคนร้ายที่พบว่ามีการติดต่อกันในช่วงก่อนเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ รวมทั้งหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ จากการตรวจสอบรถของนายสนธิ และสภาพการจำลองวิถีกระสุน รวมทั้งการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝง และคราบเขม่าวดินปืน จากรถคันที่ใช้ก่อเหตุ ส่วนหลักฐานสำคัญคือ ประจักษ์พยานสองคนที่เห็นคนร้ายอย่างชัดเจน และถือเป็นหลักฐานที่ทำให้พลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ใช้ตัดสินใจในนาทีสุดท้าย โดยพลตำรวจเอกธานีตอบคำถามผู้สื่อข่าวไว้อย่างน่าคิด ในขณะนั้นว่า เวลาคนธรรมดาลงมือ ตำรวจทำงานไม่ยาก ก่อนที่จะเสนออนุมัติหมายจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุ ยิงนายสนธิสองคน ประกอบด้วย สิบตำรวจโทวรวุฒิมุ่งสันติ หรือนายอรรถพลปาทาน เจ้าหน้าที่ศูนย์ข่าวบชปส ช่วยราชการกรมสอบสวนคดีพิเศษ และจ่าสิบเอกปัญญา หรือห่อศรีเหรา นายทหารศูนย์สังกัดสงครามพิเศษ จังหวัดลพบุรี จากนั้นไม่นาน จึงขออนุมัติหมายจับ สิบเอกสมชายบุญนาค สังกัดกองร้อยกองบังคับการกรมรบพิเศษที่สาม ค่ายเอราวัณ จังหวัดลพบุรี รวมผู้ต้องหาในคดีนี้สามคน เวลาผ่านไปหลายปี ผู้ต้องหาทั้งสามคนยังไม่ถูกจับกุม และยังไม่เข้ามอบตัว ในขณะที่คดีเริ่มหายไปเรื่อยๆ ซึ่งนายสนธิลิ้มทองกุล คงทำใจแล้วว่าคงเจ็บตัวฟรี แม้ตนเองจะรู้อยู่เต็มอกว่าเป็นฝีมือใคร แต่ทว่าผู้มีอำนาจจับกุมกลับไม่ดำเนินการอะไรจนเป็นเหตุให้คดีความ ถูกตัดตอนลงแค่สามหมายจับผู้ต้องหาเท่านั้น อย่างไรก็ตาม ในส่วนของผู้ต้องหานั้นสิบตำรวจโทวรวุฒิดูเหมือนจะเป็นบุคคลคนเดียวที่จะสามารถเชื่อมโยงไปถึงตัวละครคนสำคัญหลายคนในคดีนี้โดยเฉพาะความสัมพันธ์อย่างแนบแน่น ระหว่างสิบตำรวจโทวรวุฒิกับบุคคลกลุ่มหนึ่งในสังกัดของสิบตำรวจโทวรวุฒินั่นเอง สำหรับจ่าสิบเอกปัญญาศรีเหรา นายทหารสังกัดหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นที่กล่าวขวัญในชั่วข้ามคืนหลังจากเขากลายเป็นผู้ต้องหาร่วมในคดีลอบสังหารนายสนธิลิ้มทองกุลแม้ชื่ออาจจะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างทว่าประวัติของเขากลับโลดโผนยิ่งนักเพราะเขาเคยผ่านหลักสูตรที่ถือว่าโหดหินของกองทัพมาแล้วทั้งสิ้น ทั้งยังเคยเป็นหนึ่งในทีมรปภ.ของนายกรัฐมนตรีมาแล้วหลายคนด้วย จากแฟ้มประวัติคร่าวๆพบว่าจ่าสิบเอกปัญญาเป็นนักเรียนนายสิบรุ่นที่สิบเก้าเหล่าสารวัตรทหารแต่นั่นเป็นเพียงบันไดขั้นต้นเท่านั้น เพราะหลังจากนั้นเขาก็ผ่านหลักสูตรของกองทัพมาแล้วอย่างน้อยสองหลักสูตรสำคัญหลักสูตรแรกแน่นอนว่าจะต้องเป็นหลักสูตรการรบแบบจู่โจมของทหารรบพิเศษเท่านั้นแต่หลักสูตรต่อมากลับน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือซิล หรือมนุษย์กบ ซึ่งขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นหลักสูตรที่โหดที่จะหักด่านฝ่าไปได้ จ่าสิบเอกปัญญายังมีความชำนาญด้านการใช้อาวุธปืนแทบทุกชนิดรวมทั้งการใช้วัตถุระเบิดทั้งยังเคยผ่านการทำงานด้านการต่อต้านการก่อการร้ายสากลมาแล้วอีกด้วย แต่ที่น่าสนใจยิ่งขึ้นคือจ่าสิบเอกปัญญาเคยเป็นหนึ่งในทีมรักษาความปลอดภัย ของนายกรัฐมนตรีและนายทหารระดับสูงหลายรายเช่นพลเอกชวลิตยงใจยุทธและพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกเชษฐาฐานะจาโร ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ร้อยตำรวจโทวิวัฒน์เหลืองวัฒนวิไล ร้อยเวรสภอ.อู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งจากนางคณิตาศรีเหราอายุ สามสิบสี่ ปีอยู่บ้านเลขที่ สองร้อย หมู่ที่ ห้า ตำบลจระเข้สามพันว่า มีคนเสียชีวิตที่บ้านเลขที่ สองร้อยหนึ่ง หมู่ที่ ห้า ตำบลจระเข้สามพัน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมด้วยพันตำรวจเอกสุรกิจมาลีศรีผู้กำกับการ แพทย์โรงพยาบาลอู่ทองทราบผู้เสียชีวิตคือจ่าสิบเอกปัญญาศรีเหราอายุ สี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยห้าสิบห้าทับเจ็ดสิบ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองลพบุรี นอนเสียชีวิตในสภาพร่างกายผอมดำ อยู่ภายในบ้านอย่างน่าเวทนา ตรวจสอบไม่พบบาดแผลถูกทำร้ายแต่อย่างใด จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า จ่าสิบเอกปัญญา ป่วยเป็นโรคมะเร็งโพรงจมูก เมื่อเวลาประมาณสองทุ่มเศษของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ที่ผ่านมา มีคนพาจ่าสิบเอกปัญญามาส่งที่บ้าน ในสภาพผอมแห้งอิดโรย แต่ญาติยังไม่ทันนำส่งโรงพยาบาล จ่าสิบเอกปัญญาก็เสียชีวิตก่อน ส่วนสาเหตุเบื้องต้น คาดว่าเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งโพรงจมูก จึงพิมพ์ลายนิ้วมือไว้เป็นหลักฐาน เพื่อตรวจพิสูจน์อย่างละเอียด จากการตรวจสอบประวัติเบื้องต้นพบว่า จ่าสิบเอกปัญญาเป็นผู้ต้องหามีหมายจับของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คดียิงนายสนธิลิ้มทองกุล แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย และเป็นมือปืนรับจ้างอันดับที่หก ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องการตัวมากที่สุดอีกราย และมีรางวัลนำจับถึง หนึ่งแสน บาท และมาเสียชีวิตในที่สุด ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ